สวัสดีครับ ผมจีฮะจากช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดลวันพีช Scale WCF ครับ คลิปนี้ผมก็มาทำตัวไหนดี <laughs> ก็คือเก็บโมเดลตัวของคาตากุริเนี่ย ตัวไหนดีตัวไหนสวยนะครับ แนะนำกันนะครับสำหรับตัวผมเนี่ยผมก็พยายามเก็บมาเกือบเกือบทุกตัวนะ แต่ว่ามันยังไม่ครบนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็มาทำคาตากุริแล้วกัน ผมมีอยู่สี่ตัวนะ ที่จะมาแนะนำเพื่อนๆว่ามันสวยแค่ไหนนะครับ เอาละครับ ไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็มาเริ่มกันที่ตัวแรกกันเลยนะครับ นั่นก็เป็นคาตากุริอยู่ในภาคของโฮเค้กนะครับ หรือว่าเกาะของบิ๊กมัมนั่นเองนะครับ ก็จะเอามาให้ดูว่าคาตากุริตัวนี้สวยแค่ไหนครับ นี่ครับ ลักษณะของเขาเนี่ยจะเป็นการต่อยที่ใช้ฮาคินะครับ แล้วก็ถืออาวุธของเขาด้วยประจำตัวนะ นี่เลยครับ นี่ฮะ ดูสิครับ โอ้โห เป็นไงฮะ สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็รายละเอียดรอยสักนะครับผม แล้วก็ action เนี่ยถือว่าแบบสวยมากๆ แล้วก็สามารถวางคู่กับลูฟี่ได้ด้วยนะครับ นี่ครับแบบนี้ฮะ เป็นแบบตั้งโชว์ได้ เออ ตัวนี้ถือว่าโอเคมากๆเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบแบบว่าเป็นฉากอโรรามาเนื้อเรื่องเอาไว้ตั้งโชว์เนี่ย ตัวนี้ก็เหมาะมากๆครับ โอเค ไปตัวถัดไปดีกว่าคาตาคุรินะครับ ที่อยากจะแนะนำก็คือมันจะมีงานอีกงานหนึ่งนะครับ เขาเรียกว่างานจัมป์นั่นเองครับ ก็จะเป็นคู่กันนะแบบนี้นะ ผมก็ทำคลิปออกมานานแล้วล่ะ แต่อันเนี้ยมันจะเจ๋งอยู่อย่างหนึ่งก็คือเป็นคาตาคุริที่ใช้พลังผลปีศาจครับ แล้วก็แบบใช้พลังแบบผลตื่นเรียบร้อยแล้วนะ นี่แบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมฮะ ก็คือสร้างโดนัทขึ้นมาแล้วก็เป็นหมัดต่อยออกมาอย่างเงี้ย คือแบบเท่มากนะครับ โอ้โห รายละเอียดคือเท่จริงๆนะครับ ฐานตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีแดงนะ จะไม่เหมือนงาน ดับเบิลยู เอฟ ทั่วไปนะครับ WCF ทั่วไปนะครับ เออ ก็จะมีประมาณนี้ครับ แล้วรายละเอียดของเขาเนี่ยก็ถือว่ามีองค์ประกอบสวยงามมากขึ้นนะ ถ้าบอกว่าเอาไปตั้งเรียงคู่กับ Snake Man เกียร์ สี่ ที่คู่กับเขามา อันนี้ก็สวยเหมือนกันนะครับ จริงๆก็น่าเก็บมากๆเลยนะ เออ ราคาก็อาจจะแรนิดนึงนะครับผม แต่ก็โอเคคุ้มค่าครับผมสำหรับตัวนี้ฮะ ไปตัวถัดไปเลยครับ ที่ผมได้มีโอกาสได้ตัวนี้มา <laughs> ก็คือไม่ได้ตอนหลังนะตัวนี้นะ ก็คือคาโทริในฉาก Battle นะครับ นี่ฮะ ในชุด Battle เออ ไม่ใช่ฉาก Battle พูดผิดอีกแล้วนะครับ ก็จะเป็นคาโทริที่ถอดเสื้อออกมาแล้วนะครับ ก็กำลังต่อยกับลูฟี่นะ ก็คือใช้พลังโดนัทคุมมือไว้นะครับ แบบนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ อ่า ซึ่งตัวที่วางคู่กับเขาก็จะเป็นเกียร์สี่ของลูฟี่เหมือนกัน เออ นะครับ แต่ผมไม่ได้มาโชว์นะ รอบนี้นะ แต่ตัวนี้เนี่ยมันจะมีข้อ เสียนิดนึงนะครับ ก็คือตัวที่ เอ่อ จริงๆคาโทริตอนที่ถอดเสื้อแบบนี้แล้วน่ะ คือตรง สีข้างเขาเนี่ย มันเขาทำทำร้ายตัวเองใช่ไหม มันต้องมีแผลอะ แต่เนี้ยมันไม่มี มันก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยแบบ สมจริงเท่าไหร่ เทียบกับเนื้อเรื่องนะ สำหรับฉากนี้ โอเคไหม อ่า นะครับ แต่ว่าโดยรวมเนี่ยเราก็จะได้เห็นหน้าของคาโทริว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย แต่ว่าตัวอื่นที่เราแนะนำมาก่อนหน้านี้เนี่ย มันจะใส่ผ้าคลุมหมดเลยนะครับ ก็จะไม่ได้เห็นหน้าของคาโทรินั่นเองครับ โอเคไหม โอเค เออ และที่สำคัญนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะได้เห็นรอยสักของคาโทริแบบชัดๆว่ามันเป็นรูปอะไร เป็นแบบไหน แล้วก็ลิงก์กันทั้งตัวเป็นยังไง เออ นี่ก็คือข้อดีของตัวนี้นะครับ โอเค ไปตัวถัดไปเลยครับ นั่นก็คืออยู่ในชุด พี ที ร้อยนะ สำหรับคาตาคุริตัวนี้นะครับ ออกมาก็ volume volume แปด หรือ volume เก้า ผมไม่แน่ใจนะ เออ ประมาณนี้แหละนะครับ ก็จะเป็นแบบ ถือคล้ายๆกับตัวแรกที่ผมแนะนำไปนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นลักษณะท่าแบบย่อกำลังพุ่งชนเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ฮะ นี่ครับ รายละเอียดบอกเลยว่าดี ดีมากๆนะครับ สวยเหมือนกันนะครับ ถ้าเอามาเรียงแบบ action กันอย่างเงี้ย มันก็น่าจะเท่ดีเหมือนกันนะ อ่า นี่ครับ ตัวนี้ครับ เป็นแบบนี้เลย โอเคครับ ถ้าเราจับพวกนี้มารวมกัน มาวางแบบสวยๆเนี่ย มันจะเป็นยังไง สวยแค่ไหน เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ โอเคครับ ก็ผ่านไปเรียบร้อยแล้วนะสำหรับการเรียงพร้อมๆกันต่อไปก็มาจัดอันดับด้วยดีกว่าไหนๆก็รวมแล้วเนาะก็จะบอกว่าตัวที่เรานำมาโชว์เพื่อนๆสี่ตัวนี้นะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยทุกตัวเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ normal หมดนะครับ แต่จะมีงานของจัมป์ที่ราคาจะสูงขึ้นหน่อยไปแตะระดับแรได้นั่นเองครับ นี่เป็นยังไงฮะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะฮะก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือว่าชอบแบบพวกเรานะครับ ก็สามารถกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยครับ หรือว่าจะ Super Thanks เราได้ด้วยนะครับ ผมด้านล่างได้เลยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆออกมาครับ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ